อีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับของทีมฟาร์มใน Summoners War นั่นก็คือ BJR ห้า นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำสรุปนะครับผมทีม BJR ห้า ที่ผมใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะแบบมีแบบเป็นทีมที่เป็น monster ที่หาได้โดยทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็ versus นะปะทะกับทีมแบบที่เป็นไฮโซ แล้วความต่างมันมากแค่ไหนมันคุ้มค่าไหมเมื่อเทียบกับทีมไฮโซนะ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูประมวลผลที่ผมลองทำกันมาดูนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast <laughs> มีลิ้นพันกันเล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้ก็คือจะเป็นวิดีโอนะครับที่จะมาสรุปทีม BJR ห้า ของอปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตอนต้นปีเลยนะว่าแบบไอ้ณปัจจุบันตอนต้นปีเนี่ยใช้ตัวอะไรอยู่ในการฟาร์ม BJR ห้า นะก็ทำไมเราต้องมาฟาร์ม สาม หัวนะการ สาม หัวก็คือเราจะสามารถที่จะได้พวกตัว Grindstone ต่างๆ หรือว่าเป็นหินที่เอาไว้เพิ่มค่า stat สำคัญนะครับก็ค่อนข้างสำคัญนะในการที่จะพัฒนาขีดจำกัดของ rune นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกันอันนี้ก็จะเป็นทีมอ่าผมจะเอามา สอง ทีมก็แล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้สับสนมากนะก็เดี๋ยวตอนนี้จะอธิบายในตัวทีมที่เป็นแบบรูปแบบของอ่า monster ที่หาได้โดยทั่วๆไปนะครับอ่าก็นี่คือทีมที่เป็นแบบ monster โดยทั่วๆไปนะครับก็เวลาจะอยู่ระหว่างเห็นไหมฮะช่วงแบบ ยี่สิบแปด วิ ยี่สิบเก้า วิอ่าตามสภาพนะแล้วก็เนี่ยครับก็จะแบบถึง สามสิบ วิอะไรประมาณนี้บ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในทีมนี้มีองค์ประกอบยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละขั้นตอนนะครับว่าเออแบบมันออกมาเป็นยังไงการดีไซน์ทีมเป็นแบบไหนแล้วก็การทำ rune ของแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันแล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงท้ายของอ่าช่วงท้ายๆของวิดีโอก็จะเอาแบบทีมไฮโซมาให้ดูกันด้วยนะครับ อ่าปึ๊บปึ๊บอาจจะต้องจบรอบนี้ก่อนนะ แหมก็จริงๆแกนกลางสำคัญของทีมมันก็จะแบ่งเป็นสามทีมใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าก็เดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่จบรอบแล้วนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเวลาแบบอ่าก็น้อยกว่า สามสิบ วินาทีบ้าง หรือว่าเกิน สามสิบ วินาทีบ้างตามแต่ อาร์ เอ็น จี ด้วยนะครับ อ่าก็มาดูกันนะครับว่าโครงสร้างของทีมเป็นยังไงนะใน สาม ทีมเนี่ยนะครับก็จะมีโครงสร้างสำคัญอยู่นะทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นทีมที่เรียกได้ว่าเป็นตัว BJR ห้า แบบมาตรฐานเลยนะครับอ่าแล้วก็ทีมกลางเนี่ยก็จะเป็นทีมที่แบบทำ damage ส่วนหนึ่งทีมขวาเนี่ยผมจะเน้นหน้าที่ของการที่จะมาทำเกราะแตกนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่โครงสร้างของทีมซ้ายก่อนนะครับโครงสร้างทีมซ้ายเนี่ยจริงๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทีมมาตรฐานเลยที่อ่าจะเน้นนะครับผมการตัว leader skill สำคัญกับ monster key สำคัญเนี่ยก็ตัวนี้เป็นตัวทำ damage สำคัญนะครับก็คือเจ้าตัวเบลหรือว่าเจ้าตัว Emperor อ่า จักรพรรดิสายฟ้าธาตุไฟนะครับเราก็พยายามทำ rune ให้เป็นแบบ Rage กับ Will นะครับตัวนี้เป็นตัว damage หลักนะครับแล้วก็ทำ damage จากท่าที่ สาม ให้ได้เยอะๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบว่าทำงานสำคัญในการที่จะต้องแบบเอ้ยเก็บความรู้ให้ได้ ห้า แล้วก็ทำการระเบิด ท่า สาม ออกมาให้ได้นะครับ ก็ลำดับการออกตัวนะครับผมก็จะเป็นประมาณแล้วแบบอ่าไอ้สองเจ้าสองตัวเนี้ยไม่ต้องออกก็ได้เอามาตายอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวดาโกล่านะครับผมกับเจ้าตัว เจ้าตัวสะอ่า เก้าหางธาตุไฟนะ ตัวนี้คือแบบว่าเอาตัวแบบเปล่าๆมาเลยนะครับ ไม่ต้องแบบอัพเลเวลไม่ต้องอะไรเลยนะ ใส่ rune ไฟให้ครบ หก ช่องก็พอแล้ว สกง skill ไม่ต้องอัพเลยนะครับอ่าดาโกล่าเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องอัพอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เอามาปุ๊บ awake ปุ๊บแล้วก็ใส่เลย หน้าที่ของ สอง ตัวนี้คือจะต้องตายนะครับผมเมื่อแบบว่า โดนเจ้า สาม หัวเนี่ยโจมตีด้วยการขยโยกทีมนะฮะก็มันก็จะออกมาเป็นแบบ แล้วก็พอตอนเข้า wave แรกเนี่ยนะครับอ่าฮาปุนะครับจะต้องอ่าสองตัวนี้ก็สำคัญนะฮาปุกับอ่าเจ้าตัวคาวเกิลเนี่ยนะครับมันจะต้องทำเกราะแตก เนี่ยนะครับก็คือจะเริ่มจากฮาปุก่อนใช่ไหมฮาปุก็จะเริ่มจากใส่ buff ท่านี้มาให้ได้ อันนี้คือแบบว่าคอลีนนี่ก็คือเหมือนเหมือนกันนะครับ คือเอาเป็นตัวที่แบบสดๆร้อนๆมาเลยไม่อัพถึงเลเวลถึง สามสิบ พอละ แล้วก็อาจจะทำให้แบบว่าความสำคัญของมันคือมันจะต้องแบบ buff ครั้งแรกให้ได้นะนะครับ แล้วก็เนี่ยครับก็ตามด้วยเจ้าตัวลอเรนนะลอเรนก็ต้องเป็น fight กับวิวนะครับ เพราะว่าตัว passive ของลอเรนก็สำคัญนะครับ ก็ต้องใส่วิวไว้คู่หนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยก็คือพอได้ buff ดาบเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ามีตัวเกราะแตกเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าตัว Emperor ธาตุไฟเนี่ยที่จะทำการยิงท่าสามใส่เข้าไปนะครับ คือแบบเริ่มต้นมาเจ้าตัว สอง ตัวนี้ต้องตายก่อนเลยนะ เพื่อที่จะสะจะสะสมความรู้ในช่วงแรกนะครับ แล้วพอจังหวะที่ สอง ที่มังกรอ่าพอเลือดของมังกรเนี่ยนะครับสามหัวเนี่ยลดลงไปกว่าครึ่งใช่ไหมเจ้ามังกรมันจะกระโดดขยโยกเราหนึ่งครั้งใช่ไหมพอมันกระโดดขยโยกเราหนึ่งครั้งเนี่ยทีมเราก็ต้องตายต่อด้วยอีกรอบหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเอาเจ้าตัวเจนเซ่นเนี่ยชุบเพื่อนทั้งทีมขึ้นมานะครับเจนเซ่นก็คือเจ้าตัวไวกิ้งมืดนั่นแหละนะครับก็สามารถหาได้จาก scroll แอล ดี นะครับผมอ่าในการเปิดได้ด้วยนะอ่าก็เจ้าตัวนี้นะครับพอได้เสร็จแล้วปุ๊บอ่าพอมันทำการชุบเนี่ยมัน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 จะเร่ง attack bar ทั้งทีมขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ทำให้เจ้าตัว Emperor ธาตุไฟเนี่ยก็สามารถที่จะแบบสาด damage ได้เลยนะครับก็ stat ประมาณนี้ rune ประมาณนี้นะครับก็ artifact ก็เน้น damage เลยนะตัวนี้เป็นตัวแกนสำคัญนะส่วนใหญ่ตัว stat ที่ทำยากเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้มากกว่านะอ่าเจ้าเจ้าตัวนี้นะครับ Emperor ธาตุไฟนะอันนี้ก็เป็นแกนกลางของกลยุทธ์หลักนะครับกลยุทธ์อ่าตรงอันต่อไปนะครับตรงกลางนะอันนี้ให้ฟรานเริ่มก่อนเลยนะฟรานเนี่ยก็เอามาเป็นอ่า stat ที่เป็นเอ่อ อี เอ็กซ์ กับ View นะครับ อันนี้คือผมเป็นตัวตัวแฟรนที่ใช้โดยทั่วไปนะ แฟรน day day one ที่ใช้มาแล้วใส่เป็น rune อี เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆถามว่าจะใส่เป็น rune fight อะไรก็ได้นะอ่าก็ได้ถ้าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแฟรนหลายๆตัวนะครับ ก็ใส่เป็น rune อ่า fight ก็ได้นะครับ แต่ของผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ ด้วยคือแบบว่ามันจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ควรใส่ อี เอ็กซ์ หรอก แต่ว่าอันนี้คือแบบเอาไว้กันพลาดในบางในบางจังหวะนะแบบบางทีแบบเปิดมาไม่ไม่กางปีกอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่าแต่พอทำทีมถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะการกางปีกก็อาจจะไม่สำคัญกางปีกกางดาบอาจจะไม่สำคัญก็ได้ <laughs> ใช่ไหมอ่าแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวอ่าผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ เอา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 ไว้ก่อนนะครับปะไว้ก่อนนะครับก็มีแฟนนะครับผมแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยคือฟามินะครับฟามิตัวเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะหาซื้อได้ในร้านค้าตรงนี้เลยนะครับ มีจำหน่ายนะอ่าเนี่ยฟามิทำไมถึงเป็นฟามิใช่ไหมฟามิก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งนะครับที่เอ่อจะเอาไว้สำหรับเอ่อการ การทำ damage ละกัน แล้วก็แบบเป็น monster ตัวเดียวในเกมนี้ที่สามารถที่จะ เอ่อทำ crit damage ได้ด้วยตัว Leader Skill นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้นะเนี่ยก็ เนี่ยเราสามารถที่จะไปที่ร้านค้าเหรียญโบราณนะครับอ่า Ancient Coin นะ แล้วใน Ancient Coin เนี่ยเราก็จะเห็นแบบมีหลาย ๆ ตัวนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือตัว costume ใช่ไหมครับ กับอ่าสถานที่ต่างๆนะอ่าเราก็สามารถที่จะเนี่ย Monster Pieces เห็นไหมครับเนี่ยฟาร์มิจะอยู่นี่นะครับ สามารถซื้อได้ใช้ดีด้วยนะ ตัวนี้ก็ซื้อมาแล้วก็เอา Leader Skill มาใช้ในทีมนี้ได้นะครับ ก็ฟาร์มีก็ผมก็ใช้เป็น lead แหละทำ damage ได้ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นนี่ก็ได้นะ จะใช้เป็นแบบพวกตัวอ่า attack เปอร์เซ็นต์อื่นๆ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบอ่าอย่างเช่นแบบอ่าเอลชาเลียนได้ไหมอ่าอิฟฟิตแสงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็น lead หนึ่งที่ใช้ได้นะครับอ่าในทีมนี้โครงสร้างก็คือนี่เปิด lead ก่อนใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ตัวที่เหลือก็จะเป็นพวกไฟวิวอะไรอย่างนี้เนาะอ่าอย่างเช่นอีอูนูเนี่ยอีอูนูเนี่ยมีหน้าที่ในการแบบเปิดมาปุ๊บเนี่ยต้องทำ branding ให้ได้หน้าที่คือทำ branding ให้ได้เพิ่ม damage ให้ทีมทำ damage ให้ทีม แล้วก็พอจังหวะที่เจ้าแบบสามหัวมันกระโดดลงมานะครับกระทุ้งปึ้งมาเนี่ยอีอูนูเนี่ยต้องตายแล้วก็ออกมาใช้ท่า สอง ได้นะครับ Brand from Hell เนี่ยนะครับก็อันนี้ก็ทำให้ติด branding ได้ในจังหวะที่ สอง ก็ทำ damage ให้ทีมได้ด้วยนะครับพี่เคนนะพี่เคนเมื่อตะกี้ก็ซื้อได้พี่พี่เคนก็จะเป็นแบบอ่า Shadow Claw ได้ไหมอ่าเมื่อตะกี้ก็จะอยู่ในในร้านค้าเมื่อเมื่อเมื่อตะกี้เหมือนกันนะครับสามารถซื้อได้เช่นกันนะเนี่ยผมก็ใช้เป็นอ่าใช้เป็น Rage กับ Fight นะอ่าซึ่งจริงๆเป็น Rage กับ Will ก็ได้เป็น Rage กับ Will ก็จะแบบว่าป้องป้องกันการโดนอ่าเจ้าตัวดีอ่า debuff ดาบหักอะไรอะไรอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้ก็สำคัญนะครับตัวนี้ก็มายืนเฉยๆ <laughs> ใส่ใส่ Will กับ Fight ก็พอละนะครับก็มายืนเฉยๆพอละนะครับก็เป็นการแบบเพิ่ม damage ให้ทีมด้วย passive ของเธอนะครับ Blacksmith Technique นะอันนี้ก็ทำให้ buff attack นะครับผมมีผลเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็นี่นะครับก็เจ้าตัวอาเจนอาเจนก็จะเป็นตัวทำ damage เป้าเดี่ยวเจาะแรงนะครับตัวนี้ก็แบบว่ากระโดดตามไปนะกระโดดตามเคนไปเผื่อ damage ไม่พออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็นี่นะครับฟาร์มี่จริงๆฟาฟาฟาร์มี่ก็ใส่หก Fight ไปเลยผมก็เอามาเอามายืนเฉยๆเพราะว่าใช้แค่ผลของอ่า leader skill เฉยๆหรือบางเกม damage ไม่พอใช่ไหมอ่าบางครั้งในสถานการณ์ที่ damage ไม่พอก็ให้ฟาร์มี่ได้ยิงตามเข้าไปนะครับทีมขวานะครับนี่ตัวล้างนะอ่าตัวล้างนะครับเฟรียนี่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยเลยนะครับก็ใส่ไฟกับวิวรอตายอย่างเดียวนะครับสำหรับเมียเมียไฟนะครับอ่าหรือว่าก็จะมีคำถามจากเพื่อนๆในทุกๆ season ว่าเอ้ยตัวนี้มันแบบใช้ตัวอื่นแทนได้ไหมก็แนะนำเป็นตัวล้างแล้วกันนะอ่าอย่างเช่นแบบอ่าเจ้าพวกแบบลูลูอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวที่แบบล้างมีความสามารถในการล้างได้ แต่ผมจะแนะนำว่าเมียไฟเนี่ยดีสุดเพราะว่ามันชัวร์มากเวลาที่แบบโดนตีหมูนะครับก็จะแบบล้างให้ทีมได้หมดเลย ทีมขวาเนี่ยก็จะมีตัวทำ damage กับ buff เนี่ยอยู่ หนึ่งตัวนะนั่นก็คือคารี่นะครับคารี่นี่ก็แบบเออทำทำเป็น สอง เอ ไปเลยนะครับก็จะได้แรงมากๆอยู่นะครับ rune ก็เป็นแบบเป็น Fatal Blade นะนะครับแล้วก็เนี่ยแล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นตัวเป็นตัวที่รีไซเคิลมาใช้นะอ่า ปั้นไว้อย่างละตัวก็พอสมัยนี้ก็คงไม่ต้องปั้นแบบหลายตัวแล้วนะครับ ก็ปั้นอินุไว้สีละตัวนะครับ อันนี้ก็แบบผมก็เอามารีไซเคิลใช้หมดเลย เพราะว่าทีมนี้จะจะสังเกตได้ว่าเป็นทีมที่ทำหน้าที่แบบเพิ่มโอกาสในการทำเกราะแตกนะ มีนี่ด้วยนะ <laughs> เห็นไหมมีเวอร์เดฮิลด้วยนะอ่าก็อันนี้ก็เป็นตัวที่แบบว่าใช้มาเก่ามากแล้วนะฮะอืมเดี๋ยวถึงจุดหนึ่งอาจต้อง replace ตัวนี้เป็นตัวอื่นนะนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น Blade กับ Blade นะ damage ได้เยอะเลยนะครับทำ damage ก้อนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูอ่าโครงสร้างของทีมนี้กันนะครับ ก็ พอออกมาแล้วเนี่ย แต่ละตัวก็จะทำหน้าที่ของตัวเองได้เห็นไหมฮะแฟนก็เนี่ยทำ damage นะแต่เราลองเราลองดูของอ่าของทีมนี้ดูนะอ่าตรงกลางแล้วเดี๋ยวเราไปซ้ายนะครับเห็นไหมเนี่ยอาร์เกนเนี่ยใช่ไหมครับพอได้ buff ดาบปุ๊บเนี่ยก็จะแบบว่าทำ damage ได้แบบค่อนข้างจะรุนแรงด้วยนะครับแล้วก็แบบจริงๆ จุดประเด็นสำคัญที่จะทำให้เวลามันน้อยก็คือการจำจำจำนวนการหนึ่งคือการเข้ากันได้นะอ่าของ monster ในทีมทั้งหมด แล้วก็จำนวน turn ที่ออกยิ่งน้อยที่สุดยิ่งดีนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือความเข้ากันได้ของ สาม ทีมอะระยะเวลาอะไรพวกนี้การ sync แอนิเมชันอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นการใช้ monster ที่มีแอนิเมชันเยอะๆเนี่ยก็อาจจะ ใช้เวลาเยอะขึ้นไปด้วยนะเห็นไหมอันนี้ ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับ ทีมนี้ก็จะอยู่ระหว่างแบบอ่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หรือบางครั้งก็ถ้า อาร์ เอ็น จี ไม่ดีก็ สามสิบสอง ไปเลยอะไรแบบนี้นะไม่เกราะแตกไม่อะไรเงี้ยนะเนี่ยครับเห็นเห็นไหมของทีมนี้ก็เนี่ยครับผมปุ๊บอ่าโอเค buff ดาบแล้วนะครับอ่ายิงไปปึ้ง ตอนที่แบบไอ้เจ้าสามหัวเนี่ยมันสาดอ่าครั้งแรกเนี่ยเห็นไหมทีมเราจะตายไปหนึ่งแล้วความรู้ของเจ้าตัวอ่า Emperor ธาตุไฟเราจะเต็มพอดีนะครับเนี่ยก็เนี่ยแหละอันนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเป็นเรียกเรียกได้ว่าอ่าเป็นการ อ่าทำตาม mechanics ของทีมนะครับจะเห็นไหมปึ้มระเบิดตู้มเข้าไปตายเลยนะครับ อันนี้ก็จะแบบค่อนข้างที่จะชัวร์มากในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่าก็ยังไม่พลาดเท่าไหร่นะเห็นไหมก็จะอยู่ระหว่างใน สามสิบ วินาทีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เอาละมา ก็เดี๋ยวเรามาดูทีมขวากันบ้างทีมขวาก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะทีมขวาก็บางทีก็ลุ้นเอาว่าทางขวาเนี่ยจะแบบ buff ดาบไหมอ่าถ้าไม่ buff ดาบก็มีตัวทำเกราะแตกให้อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยนะ นี่ครับเห็นไหมมีแวมไฟคอยแบบอ่าคอยคอยชงให้นะจริงๆทีมทีมขวานี่เหมือนกับเป็นทีม support ซะมากกว่า support ในเรื่องของของการทำเกราะแตกการทำ branding อะไรแบบนี้นะครับ อ่าเจ้าตัวอาร์เจนหรือเจ้าตัวแวมไพร์ธาตุลมเนี่ยผมว่าใช้ได้ดีนะมันแบบไอ้มันช่วยทำ damage ได้แรงมากเลยนะครับเนี่ยทางขวาได้ไหมก็คารี่พอ buff ดาบเสร็จถ้าโชคดีก็มายิงท่าสามให้ แต่ถ้า damage เราสมๆกันแบบ สองสามทีมพอๆแล้วเนี่ยนะครับยังไงก็ผ่านได้แล้วนะครับ อ่า เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกแบบนึงแล้วกันอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าก็จะเป็นแบบทีมที่แบบเป็น monster อ่าที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบันนะครับแบบสามธาตุหลักแล้วกันนะครับ แต่จริงๆจะอันนี้จะเอาทีมพรีเมียมมาให้ดูกันอ่าเอาทีมทีมพีอ่าทีมพรีเมียมมาให้ดูกันนะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องย้ายนะอ่าเพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำการย้าย rune blacksmith ไฟนะไปใส่ blacksmith มืดนะอ่าอันนี้เราจะ ลองทีมพรีเมียมที่ผมใช้กันนะครับอ่าก็ทีมนี้ก็จะเร็วกว่า แต่ว่าเร็วกว่านิดหน่อยเท่านั้นอ่าเร็วกว่าแบบยังเก่งก็แบบวิสองวิอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแต่ก็อ่าก็เป็นทีมที่ใช้ก็จะให้เพื่อนๆดูแหละว่าโอเค ถ้ามันเป็นแบบพรีเมียมแล้วเนี่ยมันจะประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ มันก็แบบมันต่างกันแค่วิสองวิเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจุดที่เราจะบอกได้ว่ามัน มันดีพอหรือไม่เนี่ยก็คือว่ามันต้องผ่านแล้วมันต้องได้ rune นะใช่ไหมอ่า นี่นะครับมันก็จะมีการใช้เลียมนะอ่าพี่เลียมนะครับอันนี้คือพี่เลียมนะอ่าพี่เลียมก็จะเป็นเลชวิวนะครับผมอ่า damage สุดตรงไปเลยนะจริงๆอันนี้ก็คือผมก็ใช้รีรีไซเคิลอีกแล้วอ่าผมก็ใช้รีรีไซเคิลจากคอนเทนต์อื่นมาอีกแล้วนะครับก็แบบเอออันนี้ก็เป็นเหลี่ยมนะอ่า Blacksmith มืดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับก็เอามาทำ damage เพิ่มเติมสำหรับโดเคบิแสงนะครับ อ่าก็เป็นเหลี่ยมนะอันนี้ก็ใส่ไฟวิวนะครับจริงๆโดเคบิแสงเนี่ยควรใส่เป็นไฟวิวนะอ่าเพราะว่าบางราวเนี่ยเกิดแบบไปเจอแบบพ่นอ่าพ่นพิษใส่แล้วแบบติดอ่าบล็อก passive อย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไม่ได้โบนัส damage ใช่ไหมครับแต่จากที่ลองดูก็จากที่ลองดูมาแบบก็สักเรียกเรียกได้ว่ายังไงดีอะสักแบบว่าอ่าสามร้อยรอบแล้วกันมันก็แบบมีที่มันไม่โดนด้วยว่ามันก็มีฟรานมากันให้ใช่ไหมนี่นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเอาโดเคบิแสงมานะครับ เนี่ยปึ๊บปึ๊บแหมก็มีการลองสามสิบรอบแล้วก็ capture รูปไว้อ่าเป็นค่าเฉลี่ยให้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือแบบว่าพรีเมียมมากขึ้นพรีเมียมมากขึ้นก็ทีมซ้ายอะทำหน้าที่ดีอยู่แล้วนะครับอ่าแต่อันนี้ก็คือแบบเอาเจ้าตัวโดโดเคบิแสงมาเล่นนะครับตึ๊บตึ๊บอ่าเห็นไหมเกาะแตกใช่ไหม อ่าตุ้มตายเลยอะไรแบบเนี้ยอ่า turn มันก็เร็วขึ้นอะไรมันก็เร็วขึ้นหน่อยอะไรแบบนี้นะครับก็มันจะมันจะเร็วอยู่อยู่กว่านิดนึงเห็นไหมอ่าจะเร็วอยู่กว่านิดนึงหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้ถือว่าแบบโอ้โหแบบแบบ แบบว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าถ้าเพื่อนๆแบบว่าแบบเจอแบบยี่สิบวิหรืออะไรแบบเนี้ยบอกผมได้นะเออเดี๋ยวผมจะลองไปปรับดูใหม่นะครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบเป็นประมวลสรุปให้เฉยๆนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บ อ้าวแป๊กเลยเกิดอะไรขึ้น <laughs> เอามาปึ๊กอ่าอัดเข้าไปนะครับเนี่ยเห็นไหมก็มีรอบช้า อาร์ เอ็น จี ไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับเออแต่ว่านี่คืออันนี้ก็คือแบบผลจากการทดสอบทีมนี้มานะครับก็ เนี่ยฮะก็ประมาณสักแบบเออเฉลี่ยก็เนี่ยเห็นไหม <laughs> ยี่สิบเก้า วิใช่ไหมเร็วสุด ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า วิอะไรอย่างเงี้ยสำหรับทีมไฮโซนะส่วนทีมไม่ไฮส่วนทีมไม่ไฮโซก็ตกตกประมาณนี้แหละครับสามสิบกว่าวิอะไรเงี้ยสามสิบ ยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแบบผมมองว่ามันต่างกันแบบวิเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะมัน มันก็แบบไม่ได้ เอ่อแบบมันไม่ต้องไฮโซมากก็ได้ใช่ไหมมันก็แบบก็ใช้แบบแบบแบบที่มันพอดีพอดีอ่ะอย่างทีมแรกอย่างเงี้ยมันก็ได้ผลที่มันต่างกันไม่เยอะใช่ไหมครับเออเราก็แบบว่าสุดท้ายก็คือเราก็ได้จำนวน rune ที่มากกว่าช้ากว่านิดเดียวช้าช้ากว่าแค่นิดเดียวสามสิบรอบก็เท่าไหร่ต่างกันแบบสามสิบถึงหนึ่ง สามสิบวิถึงหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยซึ่งแบบเอาคำที่มันได้มันก็ต่างกันไม่มากใช่ไหมก็รอเพิ่มอีกนิดเดียวอะไรแบบนี้นะครับก็เออก็อันนี้ก็คือเป็นสรุปประมวลแล้วกันของอ่า BJR5 ในปี สองพั พันยี่สิบห้า นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเจอทีมเร็วๆ ชัวร์ๆอะไรแบบนี้เอ้ยแบบใช้ทำแบบนี้จะเร็วขึ้น แล้วก็แม่นยำมากขึ้นชัวร์ขึ้นอะไรแบบนี้ก็แนะนำผมได้ในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นประมวลของปี สองพันยี่สิบห้า ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนทุกคนนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับในการเปิด สาม หัวของปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะมีอะไรสนุกๆของ Summoners War อีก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 เยอะเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทันจิโร่เข้ามาด้วยสินะ <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันนะทันจิโร่ขอให้เกมและนายเมตตาเราด้วย เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน